ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดจะมาพูดถึง Resident Evil ที่ดีที่สุดในมุมมองของเกาลัดค่ะ Resident Evil นะคะก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะคะที่เกาลัดรักนะและเรียกได้ว่าเกาลัดเนี่ยเล่นแทบทุกภาคเลยจริงๆนะคะที่เป็นเนื้อเรื่องหลัก แล้วก็อาจจะมีการพลาดไม่ได้เล่นบ้างอ่ะตามแบบพวกการ Survivor อะไรเงี้ยเกมที่ออกแบบเป็นของพวกเกมบอยบ้าง หรือแม้แต่เกมกดของไทเกอร์ ก็มีนะเกาลัดมีด้วยนะ แต่ว่าแบบ มีแต่ก็ซื้อมาแต่ก็ยังไม่ได้เล่นจนมันพังไปแล้วอะค่ะ แต่ถ้าถามว่าเกาลัดนะคะสำหรับที่สุดของ Resident Evil คือภาคไหนแล้วทำไมนะคะ เกาลัดเรียงไว้แล้ว 3 อันดับค่ะ Resident Evil ที่เกาลัดชอบที่สุดนะคะ นั่นก็คืออันดับที่ 3 ค่ะ Resident Evil 6 ค่ะ เพราะว่าภาคนี้มันเป็นแอคชั่นแบบบู๊ล้างผลาญเลย มันก็คงจะใช่ ถึงแม้ว่าเขาพยายามจะใส่เรื่องราวเลือกตัวละครอะไรเข้ามา 4 คน แต่เอาเข้าจริงๆเวลาเล่นอ่ะ มันก็คล้ายๆกันหมดนะ ต่างกันแค่ interface เท่านั้นค่ะ แล้วในเกมเนี่ยก็เต็มไปด้วยแบบ QTE ที่แบบว่าไม่รู้จะเยอะไปไหนอ่ะ แล้วก็เหตุผลที่เกาลัดเนี่ยยกความดีนะคะ ก็คือการที่เขาเนี่ยพยายามที่จะตบ เนื้อเรื่องให้กลับมานะคะ แล้วก็หลังจากที่แบบว่า เกมมันเริ่มออกทะเลไปเยอะมากๆแล้วอ่ะเขาพยายามจะตบกลับมานั่นเองค่ะ และในภาค 4 ภาค 5 รวมถึงเนื้อเรื่องตัวละครหลักๆ ก็ได้มาเจอหน้ากันด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการเปิดตัวเหมือนตัวละครใหม่อย่างเจคค่ะ ที่ปูมาซะดีว่าเหมือนจะเป็นพระเอกของเรื่อง แต่ในบทสรุปสุดท้ายเนี่ยของ Resident Evil ในตอนนี้เจคก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ <laughs> เจคก็ยังโดนดองอยู่ดีค่ะ อันดับ 2 ค่ะ นั่นก็คือ Resident Evil Revelation ภาค 2 ค่ะ เกาลัดเนี่ยชอบภาคนี้นะ ถึงแม้ว่าระบบการเล่นเนี่ยมันจะ drop ความสนุกลงมาค่ะ จากมาตรฐานนิดนึง แต่เนื้อหาบทพูดเนี่ยมันกินใจ แล้วก็น่าจะเป็นแบบ Resident Evil ที่มีภาคบทสนทนาที่ดีที่สุดแล้วอะค่ะ มันมีความสัมพันธ์ของแบรี่กับนาตาเลีย แล้วมันดูอบอุ่นแล้วก็กินใจค่ะ แล้วก็อย่างตัวละครไมล่าก็ทำออกมาได้ดีเวลาเขาจับคู่กับแคร์ค่ะ มันก็ดูลงตัวนะ เป็น girl power นิดๆนะคะ ก็แบบจากที่ดูอ่ะมันดูเป็น girl power นิดๆนะและจากเนื้อหาในภาคนี้นะคะแบรี่เนี่ยก็กลายเป็นเหมือนคุณลุงผู้อบอุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้คนเล่นเนี่ยเอาใจช่วยนะคะ พร้อมๆไปกับเริ่มหลงรักคุณลุงแบรี่ด้วยค่ะ อันดับที่ 1 ค่ะ นั่นก็คือ Resident Evil 2 Original นั่นเอง ไม่ว่าจะเล่นมากี่ภาคนะสำหรับเกาลัดนะคะ ความสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยของ Resident Evil เนี่ยมันอยู่ที่ภาคนี้นะคะ ทั้งระบบการเล่นที่อยู่ตรงกลางระหว่างแอคชั่นและปริศนา การดำเนินเรื่องนะคะในเวลาเดียวกัน แล้วก็สะท้อนการกระทำระหว่างลีอองและแคร์ด้วยค่ะ แล้วมันก็จะมีความสัมพันธ์ของเลออนกับเอดาด้วย คือทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวไปหมดเลยค่ะ เกาลัดก็เลยยกภาคนี้นะคะ ให้เป็นภาคที่แบบดีที่สุดแล้วค่ะ Resident Evil Outbreak 1 แล้วก็ 2 นะคะ ภาค 1 กับภาค 2 ค่ะ มันเป็นความพยายามนะคะทำเกมออนไลน์ในยุคของ PS2 ค่ะ ซึ่งมันเป็นการเข้าถึงใหม่ๆนะคะ ของการเล่นเกมผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเอง และเกมเนี่ยเขาก็จะเล่าถึงตัวละครรอบๆนะในเหตุการณ์ใน Raccoon City ระบบการเล่นนะคะ ตัวละครเนี่ยก็จะแบบ มันไม่ได้เก่งอะไรมากอะ่ะ มันก็เลยทำให้มันมีความสนุกแล้วก็จัดได้ว่าสนุกได้เยี่ยมแบบทำได้ดีอะ่ะ แม้ตัวเกาลัดเองนะคะ ยังไม่เคยเล่นแบบออนไลน์เลยก็ตามค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันความเสถียรในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นไปได้ดีกว่าสมัย Outbreak ออกแล้วอะค่ะ Capcom เนี่ยก็ควรจะรีเมค Outbreak สักทีนะ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมานะคะ ความพยายามที่จะทำ Resident เป็นเกมออนไลน์เนี่ยเขาพยายามทำมาโดยตลอดนะ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยกลับทำได้ไม่ดี เท่าที่เขาเคยทำใน Outbreak เลยด้วยซ้ำค่ะ Resident Evil 7 และ Village ค่ะ อันนี้ก่อนเราพูดเสมอนะคะว่าสองเกมนี้เนี่ยมันไม่เหมือน Resident Evil เพียงแต่ว่าเอาโลโก้มาแปะเพื่อการันตียอดขาย แล้วก็สรุปนะคะว่า Resident Evil ภาค 7 นะคะ ก็เป็นภาคที่เล่นสนุก แล้วก็ Village เนี่ยกลับทำได้ดีกว่าอีกนะคะ ส่วนตัวเลยนะก็อยากให้ยกให้เกมชุดนี้กับแนวคิดการสร้างเกมนี้แยกออกไปเป็นซีรีส์ต่างหากไปเลยก็ได้ค่ะ มันยังไหวเลยนะ เพราะว่าเกมนี้มันดีพอที่จะไม่ต้องใช้บุญ Resident Evil ก็ได้ค่ะ ทีนี้สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ Resident Evil ภาคไหนสำหรับเกาลัดที่คิดว่าแย่ที่สุดค่ะ เกาลัดรู้สึกว่าน่าจะเป็นในมุมมองของเกาลัดนะ นั่นก็คือ Resident Evil 2 Remake ค่ะ เกาลัดยกให้ Resident Evil 2 Original เนี่ยเป็นภาคที่ดีที่สุดนะคะ แต่เกาลัดก็ยกให้ภาครีเมคของภาคนี้เนี่ยแย่ที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าการเปลี่ยนระบบการเล่นใหม่เนี่ยมันทันสมัยมากขึ้น กราฟิกสวยขึ้น ทำให้เกมสนุกขึ้น อันนี้เกาลัดไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่า Resident Evil 2 เนี่ยเป็นเกมที่เล่นสนุกนะคะ มันสนุกจริงๆ แต่เสน่ห์ที่เคยมีใน Original มันหายไปหมดเลยค่ะ ความต่อเนื่องในไทม์ไลน์ของทั้งสองคนหายไปเลย มันไม่มีโหมด A กับโหมด B อะค่ะ เหมือน Leon Claire A B นะคะ ในรีเมคเนี่ยว่าเล่นตัวไหนมันก็เหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนมุมมองที่เล่าถึงเอดาด้วยค่ะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของลีอองกับเอดาเนี่ยมัน drop ลงไปจากเดิมค่ะ ลีอองเจอเอดาในฐานะผู้รอดตาย และเขาเนี่ยก็เข้าช่วยเหลือด้วยความที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะ ความรักเนี่ยมันเริ่มต้นจากที่เอดาเนี่ยรักลีออง เพราะว่าลีอองเขา เขาเป็นสุภาพบุรุษ เขาพยายามที่จะช่วยเหลือเอดาโดยที่แบบ ไม่ได้หวังอะไรอะ่ะ ทีนี้เนี่ยพอการเปลี่ยนการมุมมองเล่าของเอดาค่ะ คือตอนมันก็เลยกลายเป็นแบบ รีเมคเอดาอยู่ดีก็เปิดตัวออกมาแบบโกหกตั้งแต่แรกว่าฉันเป็น FBI บ้างอะไรเงี้ย เลออนเนี่ยก็เป็นฐานะแบบตำรวจชั้นผู้น้อยกว่าค่ะ ก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่หรือเปล่า ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นความโรแมนติก มันมีไม่เท่ากันนะคะ Resident Evil 2 Remake เนี่ย นอกจากจะแบบ เสียเยอะนะ แต่จุดดีจุดเดียวเลยนะ ก็คือ gameplay มันอะระบบมันอะเล่นสนุกนะ ที่เหลือเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลยเมื่อเทียบกับ original ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ